ค่ะ ฝ่ามือท่านใดมีเส้นวาสนา ลักษณะแบบนี้นะคะ เริ่มจากข้อมือ เส้นยาวลึกชัดต่อเนื่องไปถึงเนินเสา หมายถึงการงานต่อเนื่องมีความมั่นคงในหน้าที่การงาน มีหลักทรัพย์ดี แต่เป็นคนที่มักจะทำงานเหน็ดเหนื่อยตลอดชีวิต เส้นอาทิตย์ยาว มาถึงเนินอาทิตย์ ปลายเส้นแยกเป็นปากซ่อม เป็นคนที่มีลักษณะเป็นบุคคลที่มีเกียรติยศ ชื่อเสียง แล้วก็ทำอะไรก็ประสบความสำเร็จ มีอำนาจวาสนา แต่ตรงช่วงปลายแยก อายุตรงถึงปลายตรงปลายแยกนั้นก็จะต้องระมัดระวังเกี่ยวกับการเงินการทอง อาจจะทำให้หมดไปได้นะคะ เส้นพุธค่ะ ยาวขึ้นมาตั้งแต่เป็นตรีศูลขึ้นมาถึงเนินพุธนะคะ บอกถึงสุขภาพ เป็นเส้นธุรกิจการเงิน การค้ารุ่งเรือง อายุยืนยาว มีผลดีทางธุรกิจการค้า การหมุนเวียนเงินดี แล้วก็เป็นผู้ที่มีลางสังหรณ์ดี ลักษณะนี้เรียกว่ารูปร่างแบบตรีศูล ตรีศูลก็คือเป็นเครื่องมือของเป็นอาวุธของพระศิวะ ดังนั้นใครที่มีลักษณะฝ่ามือเส้นชัด เส้นวาสนาชัด เส้นอาทิตย์ชัด เส้นพุธชัด เป็นบุคคลที่ทำอะไรก็ประสบความสำเร็จ ลายมือนี้สามารถหยิบจับเงินล้านได้ เป็นเศรษฐีได้ มั่งคั่ง รูปสามแฉก สำเร็จในชีวิต มีอำนาจวาสนา หรือมีงานหลายด้าน มาอยู่ที่เนินอาทิตย์ เนินเสาร์ เนินพุธ รูปร่างเป็นกอแตกขึ้นมาข้างบน ลายมือนี้เป็นลายมือที่ประสบความสำเร็จในชีวิต เป็นบุคคลที่มีอำนาจวาสนา มั่งคั่งร่ำรวย ค่ะ นับว่าบุคคลท่านนี้มีเครื่องหมายตรีศูนย์หรือสามง่ามชัดเจน เป็นผู้มีอำนาจวาสนามั่งคั่งร่ำรวย พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ อาจารย์นันท์ Master Coach เอ็น แอล พี ขอกล่าวคำว่า สวัสดีค่ะ